วันนี้พี่แอมมี่มาทำไมครับที่นี่
ก็มาให้กำลังใจครับ ครับผมมาให้กำลังใจน้องเลยหลักๆเพราะว่าในส่วนของทีมงานกฎหมายหรืออะไรก็มีหลายคนที่ช่วยดูแลอยู่แล้ววันนี้ก็คือมาให้กำลังใจน้อง
คิดยังไงกับที่เขาจับกุมเนี่ยครับศิลปินเนี่ยครับ
อ่ามันก็คือการคุกคามประชาชนในรูปแบบหนึ่งแล้วผมคิดว่ามัน มันจะเป็นการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงหรือเปล่า ซึ่ง ผมออกมาตรงนี้คือ ออกมาให้กำลังใจแล้วก็เราก็ยังยืนยันว่าอุดมการณ์ของเรายังใช้สันติวิธีแต่จะยกระดับการชุมนุมด้วย ความคิดสร้างสรรค์ มากกว่าความรุนแรงครับ
ครับแล้วเอ่อเพราะเหตุใดครับถึงคุณแอมมี่ถึงออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ
อ่า จริงๆแล้วผมง่ายๆเลยนะมันเริ่มมาจากกลุ่มเยาวชนนักศึกษาผมคำพูดเรียบเรียงออกมาง่ายที่สุดก็คืออยากช่วยน้อง อยากเห็นประเทศมันดีขึ้นครับผม
ครับเอ่อแล้วทางผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้างครับที่เห็นทางคุณแอมมี่ออกมาเคลื่อนไหวอะครับ
อ่าก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วจะเป็นในเรื่องของความอ่าห่วงในเรื่องของความปลอดภัยมากกว่าครับผม
แล้วสุดท้ายแล้วครับคุณแอมมี่กังวลใจไหมครับว่าเราจะโดนเหมือนคนอื่นๆเขา
กังวลใจไหมก็ กังวลครับแต่ผมก็ไม่ได้กลัวฮะ ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ ที่เมื่อกี้ก็คือคุณแอมมี่เดอะบอสตันบูนะครับก็ให้สัมภาษณ์เราแบบด่วนๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าแกก็ต้องรีบไป ให้กำลังต่อที่น่าจะศาลอาญานะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงคงต้อง move กันแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็เมื่อกี้ก็ฉุกละหุกนิดนึงนะครับก็อาจจะ เอ่อไม่ค่อยได้เห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะ move ไปที่ศาลอาญา นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับว่าว่ายังไงต่อ ครับก็ยังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังตรึงกำลังไว้อยู่นะครับ นี่นะครับก็เมื่อกี้ก็มีการนำตัว แกนนำนะครับ ขึ้นรถไปเพื่อไป ที่ศาลอาญานะครับเพื่อฝากขังครับ